บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดินขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูกพอสบายสบาย อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย แล้วก็ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะ แล้วก็ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา สองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นตำแหน่งที่สำคัญนะจ๊ะที่ เราต้องทำความรู้จักเอาไว้ สำหรับผู้ที่มาใหม่ เพราะว่านอกจากจะเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ของตัวเราแล้วเนี่ย ยังเป็นต้นทางที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน เมื่อบารมีของท่านเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ย ท่านปล่อยวางทุกสิ่ง ทิ้งทุกอย่าง แม้กระทั่งชีวิต และใจของท่านก็จะมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้นะ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ท่านก็นิ่งอย่างเดียว ทำใจหยุดใจนิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งบรรลุ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ เมื่อบรรลุธรรมแล้ว ท่านก็มาถ่ายทอด แด่พระสาวกทั้งหลาย ท่านก็ สอนให้ พระสาวกทำตามอย่างที่พระองค์ท่านได้ทำ ก็คือทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ทำใจหยุดนิ่งอย่างเดียว ในสุดพระสาวกทั้งหลายก็ได้บรรลุ ธรรม ตามกำลังแห่งบารมีของแต่ละท่าน บางท่านก็เป็นพระอรหันต์ บางท่านก็เป็นพระอนาคามี บางท่านก็เป็นพระสกิทาคามี บางท่านก็เป็นพระโสดาบัน บางท่านก็เป็นโคตรภูบุคคล คือมีพระธรรมกายเป็นที่พึ่งติดแน่นอยู่ที่กลางกาย อย่างน้อยก็บรรลุฌานสมาบัติ เป็นต้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใจหยุดนิ่งนี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และเราก็จำเป็นจะต้องรู้จักศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเอาไว้ สำหรับผู้มาใหม่นะจ๊ะ แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปกังวล กับการวางใจให้หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดจนเกินไป ว่ามันจะตรงเป๊ะไหม ถ้าเรากังวลจนเกินไปนี่ มันก็จะทำให้ เกิดอาการตึงขึ้นที่กายและใจ ซึ่งก็ทำให้ ใจไม่ สงบไม่ละเอียด เพราะฉะนั้นสำหรับผู้มาใหม่ปฏิบัติใหม่ก็แค่ทำความรู้จักเอาไว้ก่อน แล้วก็ คิดประมาณเอาแล้วกัน ว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอยู่บริเวณกลางท้องของเรา ในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือ จากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ คิดอย่างนี้เพียงแค่นี้นะจ๊ะ ไม่ต้องกังวลเกินไป แล้วก็กำหนด เครื่องหมาย ที่หยุดใจของเรา กำหนดแลนด์มาร์คเครื่องหมายที่หยุดใจของเรา ว่าตรงบริเวณกลางท้อง ตรงนี้ คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ในการกำหนดบริกรรมมนิมิตขึ้นมาในใจ ให้นึกถึงของใสๆ ใสๆ จะทำให้ใจเราใส บริสุทธิ์ไปด้วย เช่นนึกถึงเพชร เพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย โตขนาดไหนก็ได้ ที่เรานึกได้ง่าย อย่างน้อยก็โตเท่ากับแก้วตาของเรา เวลาเราส่องกระจก ดูดวงตาของเรานะจ๊ะ แก้วตาเราโตขนาดไหนก็ประมาณนั้น นึกเพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจของเราเท่านั้นแหละ ใจจะได้ไม่ซัดสายไปคิดเรื่องอื่น วัตถุประสงค์ก็มีเพียงแค่นี้ ถ้านึกของใสๆใจก็จะบริสุทธิ์ได้ง่าย หรือทั้งใสทั้งสว่าง เช่นนึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวเป็นต้น หรือดวงแก้ว ที่เจรไนแล้วกลมรอบตัว เราชอบแบบไหนเราก็เอาแบบนั้นนะ นึกอย่างไหนง่ายเราก็เอาอย่างนั้นไปก่อน แต่ต้องสบาย ต้องนึกอย่างเบาๆนึกอย่างสบายๆแล้วก็ใจเย็นๆอย่าไปนั่งฮึดฮัด ในยามที่เรานึกไม่ออก หรือนึกออกแต่ว่ามันไม่ค่อยชัด นึกได้แค่ไหนแล้วก็เอาแค่นั้นไปก่อน นึกได้แค่ ลัวๆลางๆเหมือนของ อยู่ในที่สลัวๆเราก็ เอาแค่นั้นไปก่อน แต่ต้องสบายสบาย ความสบายของกายและใจนี่นะจะสำคัญมาก ตลอดเส้นทางการ นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนา ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย ตั้งใจใสใส ใจเย็นเย็นนะจ๊ะ หรือว่าใคร สวดมนต์ไหว้พระ เป็นประจำ ชอบนึกถึงพระพุทธรูปเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกได้ง่าย เราก็จะนึกเป็นภาพองค์พระก็ได้ แต่ต้องสบาย อย่างนี้นะจ๊ะ จริตอัธยาศัยหรือความคุ้นเคยของแต่ละท่าน ไม่เหมือนกัน ดังนั้นใครชอบแบบไหนก็ เอาแบบนั้นนะจ๊ะ แต่ต้องสบาย ต้องใจใสๆ ต้องใจเย็นๆ หรือใครไม่ชอบนึกเป็นภาพ อยากจะหยุดใจนิ่งเฉยๆ อยู่ในบริเวณกลางท้อง อย่างเดียวก็ได้ แต่ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ต้องใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ แล้วก็ประคองใจของเราให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง จะให้เสียงของคำภาวนาเนี่ย ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา เหมือนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งอานุภาพอันไม่มีประมาณ ผ่านกลางท้องกลางกายของเรา กลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสๆ จนเห็นภาพบริกรรมนิมิตได้ชัดเจน เช่นเห็นเป็นดวงแก้วใสๆ หรือเพชรใสๆได้ชัดเจนนะจ๊ะ หรือเป็นองค์พระ ใสๆ อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ ทำใจให้มันชุ่มๆ นุ่มๆ สบายๆ นี่สำหรับผู้ที่มาใหม่นะจ๊ะ จะภาวนาไปกี่ครั้งก็ได้ จนกว่าเราไม่อยากจะภาวนา ต่อไป ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไป แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อน กลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่นะจ๊ะ ทำง่ายๆอย่างนี้ สบายๆ ง่ายๆ สบายๆ แตะใจไปเบาๆ ที่ในบริเวณกลางท้อง ตำแหน่งที่เรามั่นใจ ว่าคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แตะไปเบาๆ นิ่งๆ นุ่มๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ จะประคองใจโดยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ หรือจะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไร แต่ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ใจเย็นเย็น นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ เรื่อยไปนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนรักขังปันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต สาธุ